และฉากนี้นำพาพระคุณท่านพบแล้วสัมผัสแล้วกับศิลปินนางเอกน้องเบลกมลชนกบรรจงศิลป์
ชีวิตของสาวตระกูลสูง รักจะพดุงความดี มีความนอบน้อมอารี ชีวิตสุขี กล่าวเน้น แม่สาว น้ำมนต์ คนซื่อ นามสาวนี้ชื่อวันเพ็ญ
นางเอกกมลชนกรับรางวัลออนไลน์ด้วยครับ ฮะ
ค่ะ <laughs> ยังไง สักครู่นะคะ ขอบคุณรางวัลน้ำใจจากแคนาดาด้วยนะคะขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณรางวัลทางด้านหน้าเวทีด้วยนะคะ ขอให้ร่ำขอให้รวยขอให้ถูกหวยรางวัลลอตเตอรี่ที่หนึ่งเลย ตัวของสาวเองมีชื่อว่าวันเพ็ญค่ะวันเพ็ญคนนี้เป็นลูกของพ่อกำนันชิงแล้วก็ยังมีพี่สาวอีกสองคนนั่นก็คือพี่วันพระแล้วก็พี่วันพุธที่สำคัญเนี่ยวันเพ็ญคนนี้มีแฟนแล้วค่ะแม่ให้ชื่อว่าพี่ไพวันแต่พ่อเนี่ยบอกเอาไว้ว่าไม่ให้วันเพ็ญคนนี้คบค้าสมาคมกับคนยากคนจนแต่ความรักเนี่ยบังคับกันไม่ได้วันนี้พี่วันพระแล้วก็พี่วันพุธเนี่ยจะมาหาวันเพ็ญแต่เงียบหายกันไปเลยทั้งสองคน
ไม่ได้มักรุ่นน้องดอก
<laughs> มาสลอเท่เลยนะจ๊ะ
อ้าวเป็นเรื่องปกติของคนมีความรัก
แปลกๆนะเนี่ยสองคนเนี้ย
อะไรจ๊ะ
รางวัลขอบคุณคุณแม่นะคะ
ไปรับรางวัลด้วยจ้า
ขอบคุณค่ะ
ยังไงอะไร พี่ปูเป็นของพี่
กระซิบอะไรกัน
พี่มีเรื่องจะบอกวันเพ็ญ
มีเรื่องอะไรจะบอกวันเพ็ญไหนลองพูดมาซิ
คือว่า พี่วันพุธเนี่ยมีแฟนใช่ไหมแต่ว่าพี่น่ะโดนแย่งแฟนไป
เอ้าทำไมพูดแบบนั้นล่ะจ๊ะ
แหมพี่อุตส่าห์รักกันมาตั้งนานก็มีคนมาแย่งอ่ะ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววันเพ็ญไม่เห็นจะรู้เลยว่าพี่นี่เป็นแฟนกับพี่ปู๊ด
ใช่
หืมพี่อุตส่าห์รักกันมาตั้งนาน
เห็นไหมขนาดวันเพ็ญยังไม่รู้
เนี่ยตอนเนี้ยมันแย่งแฟนพี่
ไม่ได้แย่ง วันเพ็ญเชื่อพี่นะพี่ไม ไม่ได้แย่ง
เอาล่ะเอาล่ะไม่ต้องยงไม่ต้องแย่งอะไรกันทั้งนั้น
ทำไมอ่ะ
แฟนใครก็แฟนคนนั้นแหละ
ไม่รู้ว่าพี่ได้ก่อนนะเนาะ
<laughs> นี่พี่เห็นพ่อบ้างหรือเปล่าจ๊ะ
ฮะ พ่อแล้วเหรอเห็นปั่นจักรยานออกไปข้างนอกแล้วนู่น
ออกไปข้างนอก
ใช่
ถ้าอย่างนั้นทางสะดวกเลยนะสิ
ทางดีเลย นั่นสิ
พี่คือว่าอย่างนี้วันนี้ฉันวันเพ็ญเนี่ยนัดกับพี่ไพวันเอาไว้นะสิ
นั่นกับพี่ไพวันเอาไว้พี่เนี่ยก็นั่นกับพี่บูธเอาไว้เหมือนกัน
ใช่ ถ้าอย่างนั้น
พี่ก็เหมือนกันจ้ะ
ไปหาแฟนกันดีกว่า
ไปเถอะจ้ะ
ไปเถอะจ้ะไป
ไป
ไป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 
ไปเร็วๆ
เอาละครับพระคุณท่านที่เคารพรัก ทั้งสามมุ่งหน้าเดินทางไปหาคนรักพระคุณท่านที่เคารพ